สาระการเรียนรู้ศิลปะและวัฒนธรรม สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่ยักษ์รับอาสามาให้ความรู้น้องๆ ในหัวข้อเรื่อง การแสดงพื้นเมืองสี่ภาค การแสดงพื้นเมืองสี่ภาค การแสดงพื้นเมืองหมายถึง การแสดงที่เกิดขึ้นตามท้องถิ่นและตามพื้นที่ต่างๆ ของแต่ละภูมิภาค โดยมีด้วยกันทั้งหมด 4 ภาคดังนี้ เรามาเริ่มกันที่ภาคเหนือ ภาคเหนือมีภูมิประเทศที่เต็มไปด้วยป่า มีอากาศหนาวเย็น มีประชากรที่มีกิริยานุ่มนวล งดงาม มีสำเนียงการพูดที่น่าฟัง ดังนั้นการแสดงพื้นเมืองของภาคเหนือส่วนใหญ่ จึงมีจังหวะที่ช้า มีท่ารำที่อ่อนช้อย นุ่มนวล การฟ้อนเล็บ เป็นการฟ้อนที่มีดนตรีบรรเลงประกอบ จะมีเนื้อร้องหรือไม่มีเนื้อร้องก็ได้ การตีกลองสะบัดชัย การตีกลองสะบัดชัย เป็นศิลปะการแสดงพื้นบ้านล้านนา ซึ่งโดยทั่วไปลีลาในการตีมีลักษณะโลดโผน เร้าใจ ต่อมาคือการแสดงพื้นเมืองของภาคอีสาน การแสดงพื้นเมืองของภาคอีสานจะมีลักษณะคล้ายๆ ภาคเหนือ ส่วนมากเป็นการแสดงที่เกิดขึ้นเพื่อพิธีกรรมทางศาสนา และความสนุกสนานรื่นเริงในเทศกาลต่างๆ ภาคอีสานมีการแสดงหรือการร่ายรำที่มีการกระแทกกระทั้งตัว ดีดขา ขยับเอว ขยับไหล่ เน้นความสนุกสนาน การเซิ้งสวิง การเซิ้งสวิง เป็นการฟ้อนรำที่จำลองเรื่องราวการหาสัตว์น้ำของชาวบ้าน โดยใช้สวิงเป็นเครื่องมือ การเซิ้งกระติบข้าว การเซิ้งกระติบข้าวนิยมเล่นกันในโอกาสรื่นเริงต่างๆ เพลงที่ใช้มีทำนองและจังหวะรุกเร้า ผู้หญิงจะเอากระติบข้าวมาแขวนหรือสะพายไว้ข้างตัว แล้วเดินออกมาเต้นเซิ้ง ภาคกลางมีภูมิประเทศเป็นที่ราบลุ่ม มีแม่น้ำหลายสาย จึงเหมาะแก่การทำกสิกรรม ทำนา ทำสวน ประชาชนอยู่อย่างอุดมสมบูรณ์ จึงมีการละเล่นรื่นเริงในโอกาสต่างๆ มากมาย การเต้นกำรำเคียว การเต้นกำรำเคียว แต่เดิมประชาชนมีอาชีพการทำนาเป็นหลัก และประกอบกับการเป็นคนเจ้าบทเจ้ากลอน จึงได้เกิดการเต้นกำรำเคียวขึ้น ซึ่งในเนื้อเพลงแต่ละตอนจะสะท้อนให้เห็นสภาพความเป็นอยู่ของชาวบ้าน ลักษณะการรำไม่อ่อนช้อย เช่นการรำไทยทั่วๆไป จะถือเอาความสนุกเป็นใหญ่ การรำวง คือการละเล่นที่เป็นที่นิยมมากในภาคกลาง โดยผู้รำจะจับคู่และรำตามจังหวะดนตรีหรือบทเพลง และสุดท้าย การแสดงพื้นเมืองของภาคใต้ ภาคใต้เป็นดินแดนแห่งหมู่เกาะและท้องทะเลอันงดงาม ภาคใต้มีการแสดงที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะ คือมีจังหวะที่เร่งเร้า กระฉับกระเฉง และเน้นจังหวะมากกว่าท่วงทำนอง โดยมีลักษณะที่เด่นชัดของเครื่องดนตรีประเภทเครื่องตี มีจังหวะที่เป็นสำคัญ ส่วนลีลาท่ารำจะมีความคล่องแคล่วว่องไวและสนุกสนาน มโนรา เป็นการแสดงที่มีแม่บท ท่ารำ บทร้องเป็นกลอนสด ผู้ร้องต้องใช้ปฏิภาณไหวพริบ สรรหาคำให้สัมผัสกันได้อย่างฉับไว ให้มีความหมายทั้งบทร้อง ท่ารำ และเครื่องแต่งกาย ตาริกีปัด เป็นการแสดงที่ใช้พัดประกอบการแสดง ประกอบด้วยเพลงที่ไพเราะน่าฟัง ลีลาท่ารำจึงอ่อนช้อย และเป็นการแสดงที่แพร่หลายกันในหมู่ชาวไทยมุสลิม ว้าว ทั้งหมดนี้น่าสนใจเลยใช่ไหมล่ะ ซึ่งการแสดงพื้นเมืองในแต่ละภาคนั้น เป็นมรดกทางวัฒนธรรมอันล้ำค่าที่บรรพบุรุษไทยได้สั่งสม สร้างสรรค์และสืบทอดกันเป็นเอกลักษณ์ประจำชาติ เพื่อให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้เรียนรู้และรักในคุณค่าของศิลปะไทยแขนงนี้ เกิดความภาคภูมิใจในความเป็นไทย และพร้อมที่จะสืบทอดสมบัติของชาติสืบไป